ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 มีนาคม 2568 นะคะหน้าที่เราอยู่กันตรงนี้ก็อยู่กันที่เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะ ตรงถนนพิษณุโลก วันนี้นะคะเป็นที่น่ายินดีนะคะ ทีมอาชีวะพ่อกูวิศณุกรรมนะคะ ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งดูแล้วมีพลังนะคะ ดิฉันยังรู้สึกขนลุกเลยค่ะ ว่ายังมีพี่น้องชาวไทยที่ยังมีพลังแล้วให้ความสนใจกับเหตุการณ์บ้านเมืองณเวลานี้ค่ะค่ะเจริญธรรมค่ะค่ะแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
มันต้องถือใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวพี่ถือให้ก็ได้
ครับก็ผมเนตรก่อสร้างดุสิตเลยครับหรือว่าเนตรประธานกลุ่มอาชีวะพ่อกูวิศณุกรรมนะครับ ก็คือเป็นประธานกลุ่มนะฮะของอาชีวะพ่อกูวิศณุกรรมก็สิ่งที่กลุ่มของเราทำนะฮะกลุ่มของเราทำเนี่ยกลุ่มอาชีวะพ่อกูวิศณุกรรมเนี่ยก็คือเราทำทุกสิ่งที่เป็นการรักษาผลประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ดีเพื่อความดีต่างๆเนี่ยอะไรที่เรามองแล้วมันไม่เป็นความยุติธรรมหรือไม่ถูกต้องในสังคมเนี่ยฮะพวกเราก็จะไม่นิ่งนอนใจไม่นิ่งเฉยครับเราก็จะออกมาช่วยกันปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศครับวันนี้
เอาเท่าที่ฟังดูไม่กลัวเปลืองเนื้อเปลืองตัวมั้งเหรอคะแบบ
ไม่กลัวเขาเปิงมานานแล้วครับพี่
อ๋อ อ๋อ
เพียงแต่เราเพิ่งรู้จักกัน
อ๋ออ๋อแล้วมันมีความมั่นใจยังไงคะว่าเฮ้ยแล้วมีอะไรคุ้มครองเราไหมยังไงไหมเราเชื่อมั่นยังไงถึงกล้าทำความดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม คือจริงๆผมเชื่อผมพูดตรงนะอันนี้จากที่เราเดินมาตลอดนะครับ
อืม
พวกผมไม่ได้เพิ่งมาเดินกันนะฮะพวกเราเดินกันมาหลายปีแล้ว
อืม
สิ่งที่ผมบอกว่าพูดตรงถ้าเราทำความดีนะไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ
อืม
ก้มหน้าไม่อายดินเงยหน้าไม่อายฟ้าแน่นอนคืออันนี้ผมไม่เคยหวั่นเกรงใครนะแล้วผมก็อยู่อย่างเงี้ยผมก็ใช้ชีวิตปกติผมไม่เคยหลบใครแล้วก็ไม่เคยกลัวใครเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมทำสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ดีจริงๆครับเพราะว่านั้น
อืม อืม อืม
ไม่รู้ว่าคนบางคนคิดไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมถ้าผมทำสิ่งถูกต้องผมไม่กลัวใครครับประมาณนี้
แล้วผลที่ผ่านมาล่ะคะเท่าที่ผ่านมาผล
ก็ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไร
ออกมาก็ไม่มีสิ่งร้ายสิ่งอะไรกับตัวเอง
ผล ไม่มีใครมาแม้กระทั่งมา
กับหมู่กลุ่ม
ทำร้ายร่างกายหรือมาขู่ฆ่าหรือไม่มีครับเพราะว่าเราก็มีตัวตนของเราเราก็มีกลุ่มแล้วเราก็มีความเหนียวแน่นของกลุ่มของเราประมาณนี้
ไม่มีนะคะ อืมขอเคล็ดลับสักนิดนึงนะคะการดูพลังหมู่กลุ่มที่กำลังจัดว่าเป็นกลุ่มมีไฟมีพลังเยอะ
ครับ ฮะ
ดูแลกันยังไงคะถึงได้ตกผลึกเป็นหนักแน่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
คือส่วนมากทุกคนมาด้วยใจที่มีความรักชาติบ้านเมืองอยู่แล้ว รักความถูกต้องอยู่แล้วอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องอยากจะทำ
ค่ะ
อะไรเขาเรียกอะไรคืนสิ่งดีให้กับสังคมอยู่แล้วคืออะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาด้วยแต่เขาออกมาแต่เขาต้องออกมาเป็นมันก็เป็นด่านหน้าเหมือนพวกเราเป็นออกมาเป็นด่านหน้ามาทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในสังคมให้สังคมมองว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันควรจะมาช่วยกันนะเนี่ยครับเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนมีใจหล่อหลอมเดียวกันเพราะเราถึงออกมาครับ
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะแล้วเห็นความสำคัญความจำเป็นล่าสุดของตรงนี้ที่จะมีทั้งพนันออนไลน์คาสิโนอย่างถูกกฎหมายให้มันเสรีสิ่งเหล่านี้เห็นแล้วมันสะเทือนกับตัวพลังตัวเองยังไงมั่งคะเห็น
นี่แหละฮะ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่กลุ่มของเรานะครับตัวผมนั้นเนตรก่อสร้างดุสิตหรือเนตรอาชีวะพ่อกูวิศณุกรรมและกลุ่มอาชีวะพ่อกูวิศณุกรรมเนี่ยที่ทนไม่ได้อยู่แล้วนิ่งเฉยแล้วนิ่งเฉยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใครฟังก็รู้แล้วว่าคาสิโนเนี่ยมันไม่ทำให้ประเทศไหนดีหรอก
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดประเทศเขาดีจริงวันนี้กัมพูชาก็ต้องรวยแล้วนะครับนะพม่าก็ต้องรวยแล้วนะครับวันนี้ก็เห็นอยู่แม้กระทั่งสิงคโปร์เป็นประเทศที่ต้นๆของเอเชียก็ยังไม่ได้ดีเขาบอกแล้วก็เปิด2ที่รัฐบาลเปิดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าดีอะไรมากมายเพราะฉะนั้นแล้วมันชัดเจนแล้วว่าวันนี้สิ่งที่เปิดเนี่ยมันเป็นการเอื้อในทุนแล้วก็มันเป็นทำให้มอมเมาประชาชนเยาวชนอย่างแน่นอนและเชื่อว่าทุกวันนี้ขนาดหลบๆซ่อนๆในการเล่นหวยเลยคนไทยอ่ะพูดตรงคนไทยชอบเล่นหวย
ค่ะ อืม อืม
วันนี้ก็ยังเกิดเหตุการณ์ที่ว่า แม้กระทั่งแอบเล่นการพนันนะก็ยังมีนะทำให้ชีวิตครอบครัว มันทำให้ชีวิตครอบครัวที่เขาเข้าไปติดอ่ะมันรุนแรงก็อย่างที่คนไทยเรารู้ดีว่า
อืม
ไฟไหม้บ้าน10 ครั้งไม่เท่าการพนันครั้งเดียวถูกไหม
อืม
เพราะนั้นแล้วมันจริงฮะคือการพนันมันหมดเลยครับ วางที่เนี่ยเรียบร้อยไงก็หมดเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องช่วยกัน ให้ลูกหลานเราเนี่ยสามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่ตกเป็นทาสการพนันแล้วก็ไม่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยก็ลำบากแล้วตอนนี้คนไทยสร้างเนื้อสร้างตัวโดยที่แบบว่าสุจริตนะทำงานแบบเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยยากแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณต้องไปหมกมุ่นเสียการพนันอีกอะ แล้วเขาจะมีอนาคตได้ยังไงเพราะว่านั้นวันนี้เรานิ่งเฉยไม่ได้กลุ่มอาชีวะพ่อกูวิศณุกรรมต้องออกมาอยู่แล้วว่า
อืม
no คาสิโนครับวันนี้เราไม่เอาคาสิโนแน่นอนประเทศไทยนะถ้าเกิดเมื่อไหร่ทางผู้ใหญ่ไม่เห็นครับแต่พวกเราไม่มียอมเราจะออกมาสู้จนสุดกำลังแน่นอน
โอเคค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
วันนี้ฮะ อาชีวะพ่อกูวิศณุกรรมกู
โอเคค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะค่ะก็ตามที่คุณเนตรได้เล่าให้ฟังนะคะอาชีวะพ่อกูวิศณุกรรมนะคะท่านผู้ชมก็คงรู้อยู่แล้วนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พระวิษณุกรรมนี่ก็เป็นพระวิษณุนี่ก็เป็นงานเป็นเทพแห่งช่างอยู่แล้วเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไหนบ้านไหนไม่มีช่างอยู่ไม่ได้หรอกค่ะนะคะงานช่างเป็นงานที่ต้องสร้างชาติดังนั้นงานสังคมเกี่ยวกับคาสิโนเกี่ยวกับการพนันตอนนี้นะคะทีมอาชีวะพ่อกูวิศณุกรรมก็ให้ความสำคัญตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็รับฟังแล้วนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะแล้วก็ลองศึกษาดูเปรียบเทียบดูว่าจะนำมาใช้กับชีวิตประจำวันอย่างไรแม้หากว่ามีแนวคิดแนวความเห็นรู้สึกความรู้สึกคล้ายๆกับพวกเขานะคะยินดีไหมคะจะให้พี่น้องมาร่วมพลังต้องเลือกเพศเลือกวัยเลือกอะไรไหมคะโอเค
ใช่ใช่ครับ ยินดีครับ ไม่เลือกนะก็ทุกเพศทุกวัยนะก็มีใจเดียวกันจะได้
ค่ะทุกเพศทุกวัย ค่ะที่พวกทุกเพศทุกวัยหัวใจเดียวกันแล้วก็คุยกันไปในทิศทางเดียวกันยินดีค่ะขอบพระคุณนะคะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ